สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Enshrouded นะครับ ใน part ที่ สี่สิบเอ็ดนะ
พูดดีว่าผมเป็นเกมเมอร์
เออโอ้โห พี่จะเอาเกมเมอร์อย่างเดียวเลยเหรอ
เออผมเป็นเกมเมอร์
เออ
นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปบริเวณโถงร้างนะครับ
มาผ่านแล้วนะ
เป็นโถงร้างที่เรายังไม่ได้ไปนะ
กูโดนแล้ว
ซึ่งมันก็เป็นโถงร้างในแพทอ่าภูเขานะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะไปกันที่นี่ก็จะมีของดีให้เราเก็บนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะไป ทำความรู้จักกับอ่า เจ้าแม่นานาคีก่อนนะครับ เพื่อขอพรไปตามมา สวัสดีครับ นะ อันนี้เป็น
มีของเซ่นไหว้ด้วยเหรอ
เจ้าแม่นาคีนะครับ เราก็เดี๋ยวนะ เต้นบูชาไล่ลำก่อน เสริมสิริมงคลก่อนไป เอาไม่เต้นลบหลู่เหรอฮะ ลบหลู่เหรอระวังนะ
เฮ้ย
ระวังงูมารัดตอนนอนนะ ชี้หน้าลบหลู่ แล้วก็อะไร
นี่ไงเนี่ยเพลงมีมีงวงมาเนี่ย
นี่ปฏิเสธ ปฏิเสธ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูไม่เอา กูไม่เอา ลบหลู่ ไปดีกว่า เศร้าแล้ว เศร้า เออ ไม่เลยนะ ไม่ถูกหวยเลยเมื่อวานเนี้ย
ไม่ต้องนั่งหลับตาเลยพี่
ไป let's go man ฝั่งนี้
มันตีแรงยังไงโอ้โห
ก็มันตีแรงไง ก็ปรับให้มันตีแรงขึ้นไง ต้อนรับไง น้องชายกลับมาเล่น
ไปไหนอะ
Enshrouded เราก็ต้องต้อนรับหน่อย ก็น่าจะปีนเขาได้นะ เดี๋ยวบินไปเลยดีกว่า ไป let's go man แล้วก็ มันจะมี พวกเสื้อผ้าที่เราสามารถหาได้อีกนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ไปหานะ มีเสื้อผ้าอีกหลายชิ้นเลย เนี่ย พวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมด ยังไม่ได้ไปหาเลย แล้วก็ เอ็น พี ซี บางตัวก็ยังไม่ไปหานะ เออ ก็ดองมาเยอะเกิน บอกเลยว่าผีที่นี่น่าจะไม่ธรรมดา จะถึงละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ผีที่แบบว่า
เราต้องวางแท่นบูชาไว้ข้างใน แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราค่อยวางเพราะว่าเราต้องเคลียร์ผีก่อน งั้นตุยเย่แน่ เดี๋ยววางตรงนี้เลย วางนี่แหละ วางหน้าทางเข้านี่เลย จดจ่อ อ่ะ วาร์ปตามมาเมฆ ตามมา
ไหนมาดูว่าระเบิด ระเบิดแสงนิรันดร์ โอ้โหแสบตาซะหน่อย
โอ้แสบตา โอ้ยแสบตา
เออ เกิดกล้องขาดแฟลชอ๋อเนี่ย
แสบตาโอ้ยแสบตา โอ้โห
โอ้ย
แสบตา
ขึ้นไม่ได้ผลเต็มเลยอะ
โอ้ยแสบตา
อื้อ
เอาอีก เอาอีก โอ้ยแสบตา เลิกเถอะ
โอ้โหไปชนแล้วเนี่ยนะ
ไป เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้กันดีกว่า เฮ้ยผีผี นี่แน่ทีเดียวตาย ผีก็ตีเบาอยู่นะ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ เอ้ย ไอหมา หมาวิวสามห้า เราต้องเข้าไปข้างในมันเป็นแจ็คพอตอยู่ข้างใน นั่นนะข้างในสุดเลยนะ มันมีแค่นี้เองเหรอ ผมก็นึกว่าจะมีเยอะว่าโถโอ้โห
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ใช่
เอาไหม
ไม่ใช่น้อยๆ เฮ้ย มันก็ง่ายอยู่นะ เออ โอ้ผีเยอะ ผีเยอะ ทุบพื้นเลย ทุบพื้นเลยอื
โอ้โหลงหัวอย่างเงี้ยผมอะ
ม ตีแรงไหม ทุบพื้นเลยก็ไม่ยากนะ ต้องปรับให้มันยากกว่านี้แล้วมั้งเนี่ยอู้อู้อู้ตาย <laughs> ก็ไม่ยากนะ ก็ไม่ยากเดี๋ยวนะ
ขอยากกว่านี้ได้ไหม
กูโดนกี่ตัวพอ
อืม
โดนกี่ตัววะเนี่ย อือแล้วตายเลย
โอ้โห
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาพี่อื้อหือ
ฟื้นอะไรพี่เกิดแล้ว
นี่ผมเวลสี่แปดแล้วเนี่ย
เฮ้ยน้องชายแบ่งให้พี่บ้าง
ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังไม่ตาย
แบ่งให้พี่บ้างเออ เอานี่เอาลูกน้องไปช่วย
แป๊บผมกินไข่เจียวก่อนอ้าว
ตายไหม
หลับแล้ว
เรียบร้อย รีบนอนทำไมเล่ามาอยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนนะ เออ
หลับมาละ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เออ
มาโดนไข่เจียว
โอ้โห เมื่อกี้รู้สึกว่าโดนลุมโดนลุมกระทืบ จะหมดแล้วจะหมดแล้วอุ้ยตายเดี๋ยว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  อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ไม่กินแล้วอาหารเปลือง
นี้ตีอันนี้ตี
ไม่กินแล้วอาหารนะ บัฟมาเสียของชิบหายเลย มาฮิวไหมเดี๋ยวพี่ฮิวให้ ไปเอาไป
เฮ้ยผมมีอะไรกินแล้วอะ
เราเล่นจับใจร้อนเกินนะเราต้องเล่นแบบค่อยๆเล่นนะ
ไม่มีอะไรกินแล้ว
ไม่มีอะไรกินเหรอ
มีกินไหมจนมากตอนเนี้ย
ไอ้มีมี เอามา
โอนมานะครับขอเนื้อได้เอ็ด
โอนเนื้อไดเอทไปไม่มีไดเอทอะดีมีแต่
สตูเนื้อเนี่ยเหรอ
เออมีแต่สตูอะเอาไปกินก่อนไป ไปอย่าไปหย่องอย่าไปยอม เฮ้ย เราเสียท่าให้กับไอ้พวกนี้หลายรอบแล้ว คนละศพสองศพเลยนะ คนละศพสองศพเลยอะ
อืม
หมดแล้วเหรอ ยัง ยังไม่หมด
นี่เหรอ
มันแค้นมันแค้นนัก
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ตีอย่างแรงตีทีลดเลือดหมดเป็นหนึ่งหลอด ไม่จะไปไกลเกินอยู่ใกล้ๆกันไว้
นี่เหรอนี่เหรอ
อยู่ใกล้ๆกันไว้
ผมระวังหลังไว้ให้
เออ เออ
มันไม่จะตีหลังอืม
เออเรียบร้อย
ยัง อืม
ล่วงไหม
ยัง
มาตีมาพร้อมกันสองทีเราก็ตายแล้วนะ
ยังไม่ร่วง
เหลือแต่ไอ้พวกนี้แล้วเหลือตัวตึงตัวตึงแล้ว ความลำบากมาเยือน อุ้ยอย่าตีหลังกูดิอะโถนี่ขนาดเอาตัวเขาเวลเลือดเยอะมาเนี่ย เอาเกาะเลือดเยอะมา เออ อย่ามายุ่งกับลูกน้องกู ไม่หมดยังไม่หมด เหลือแค่สามตัวเอง
เอาโห
เหลือสามตัวเอง
เอาอาฟันหัว
เออเอาทีละตัว โอ้ยตายแล้วเมฆกี่รอบแล้วเนี่ย
ความตายอีกแล้ว
ความตาย เราไม่มีความตายเราเป็นอมตะ อืมพวกมันก็อมตะอมตะอย่างนั้นเหรอฮะมาหนึ่งต่อหนึ่งมา ปึ๊บนี่บล็อกได้บล็อกได้เอาดิเอาดิ เอาดิ
เอาแสบตา
แสบตาแสบตา
ผีมันกลัวแสงสว่างแสบตา
ยกแสบตาบล็อกได้บล็อกได้อ่ะบล็อกบล็อกไม่ได้ว่ะไม่เล่นแล้ว
ตา แสบตา
เอาให้เต้าเอาให้จบ
แสบตาเป็นไงเป็นไงไป
เอ อ พอไม่ยอมใส่ ไม่ไม่โฆษณาหรอก <laughs> โอเค มาได้แล้วของดี ของดีพี่เก็บไว้เองเฮ้ย โคตรแจ่มนี่ไม่ให้ดูหรอก
เอาโอ้โหปีเดียวแล้วนะ
<laughs> ไปรอดูในคลิปเอาเนาะ ช่วยเก็บของหน่อย
เออ
นี่พี่ได้คลิปตัวไหนด้วย
<clears throat> ในในในกระสุนน้ำแข็ง
เฮ้ยเราเหลือเวลาเจ็ดนาที เก็บไปใช้เลย แล้วต้องเอานี่มาไว้ด้วยนะเอาแท่นบูชามาไว้เนี่ย จะได้แบบว่าเก็บของ
คริสตัลวิญญาณนี่พี่ต้องใช้ปะ
ฮะใช้ดิ
คริสตัลวิญญาณ
ใช้
เอาไปเอาไป
ส่งมา เก็บให้หน่อยเดี๋ยวพี่ไปเอาแท่นบูชาออกก่อนอย่าลืมเอาศพนะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ฟาร์มอาวุธเวลสามสิบห้าไปถึงสี่สิบนะครับ
โอเค
นะซึ่งที่นี่ก็จะ drop ของดีเลย drop ของแบบเบิ่มๆเลยครับทุกคน วิธีการวางเราก็เอาแท่นบูชามาวางในในนี้ได้เลยนะ ก็วางให้มันแบบว่าไม่ติดกับอ่ากล่องนี้มันจะมีกล่องด้านข้างอีกสองกล่องนะ อ่าจะเป็น ไม่ใช่กล่องนี้อ้าวกล่องนี้เราเปิดแล้วนี่หว่า อ่ะก็จะมีอีกสองกล่องนี้นะครับให้เราวางอย่าไปติดมาก อ่าเลื่อมๆมันนิดนึงออกมานิดนึงเกือบถึงอ่ะ เพราะว่าเวลาเข้าใหม่อ่ะของมันจะรี นะครับก็ประมาณนี้ วางตรงนี้เลยเนี่ยจะมี mark ให้เราวางอยู่เอ้ยออกดิเกะกะว่ะ
อืม
เออออกไปเลย
อืม
อ่ะก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ
นี่ก็ ใส่มาแน่
นี่ แต่ตา
สรุปมีนี่ลูกเดียว
อ่ะโอเค
อ๋อ
ได้แล้วทีนี้เราก็ออกเข้าใหม่นะแล้วก็มาฟาร์มของได้แล้วก็นั่นแหละจะได้พวกของเวลอ่าเวล เนี่ยเวลสามห้าถึงสี่สิบนะครับ ส่วนสีนี่ก็สุ่มเอานะเป็นกาชา เพราะว่าเราไปลบหลู่เจ้าแม่นาคีไงเราก็เลยตายสามสี่รอบ ที่ถ้าเราไม่ลบหลู่นี่นะสบายแล้ว
ต้องเปิดเพลงมีงูออกมาให้เจ้าแม่แล้วทั้งนั้นอะ
เฮ้ยไม่ได้เปิดไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
แต่แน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 ่
<laughs> เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
แต่แต่แต่แน่แน่
อาหารจะคราฟก็คราฟได้นะแต่อย่าคราฟเยอะเกิน ทรัพยากรพี่น้อย
เออ ครับไม่อั้น
เอ้ยไม่ได้ นี่มันมีของมากินมาใหม่ด้วยลืมดูเลยเนี่ย
ลูกแก้วนี่พี่ไปขโมยมาจากวัดอ่ะ
แก้วไหน
ไอ้เขียวๆเนี่ย
ก็คราฟเอาดิ <laughs> คราฟเอา
โอ้โห
เออเราจะขโมยทำไมหลวงพ่อด่าเอา
ขโมยเดียว
เออไปคลิปนี้มันสั้นเกินเดี๋ยวเราไปตี
ลูกนี้เลยเนี่ย
อันนี้กันบ่ออมฤตตรงนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีหีบทองนะเนี่ยเดี๋ยวผมโดดลงไปตรงข้างล่างนี้ เนี่ยโดดลงไปตรงหลังคาบ้านเนี่ย เนี่ยบ้านหลังนี้นะครับบ้านบ้านหลังสุดท้ายของเมือง นี่แล้วก็ลงมาทางตรงนี้ แล้วก็ ไปตรงนี้นี่ช่องหน้าต่าง จะมีจะมีช่องหน้าต่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ทุบไปสองสามทีแล้วเข้าได้เลย อาจจะเปิดไฟก่อนมองไม่เห็น ที่นี่มันมีเตียงปะวะ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอ้ยได้ของดีมา เมฆ พี่ได้ธนูเปลวเพลิงมาเดี๋ยวพี่ส่งให้ ของดีพี่เก็บไว้เลย
พี่ลงมาตรงไหนเนี่ย
อ่ะอยู่ตรงนี้
อ๋อเนี่ย
เออของดีพี่พี่ส่งให้ เฮ้ยศัตรูโหดนะบอกไปก่อน
โอ้โห
เฮ้ยขึ้นมา
ว่าเสือดำ
ขึ้นมา ขึ้นมาข้างบน
อย่ากัดดี
ตายโดดลงมาเลยโดดลงไปโดดลงไป
เรามาดีครับทุกคนเรามาดีอย่ากัด
เออ นั่นแหละอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพี่ส่งของให้
นี่อุ้ย ไอ้พวกนี้มันแสบตา
นี่ ไอ้เมฆกระเป๋าเต็มอ่ะ เดี๋ยวเราไปอ่าไปที่อันนี้กันครับ บ่อน้ำอมฤตนะเดี๋ยวเราต้องวาร์ปขึ้นไปข้างบนก่อน วาร์ปกลับไป
เนี่ยเวลาพี่ไปจีบสาวนี่พี่ปีนหลังคาบ้านไปจีบอย่างเงี้ยป่ะ
โอ้ย
อย่างนี้แน่นอนเลย
พี่ไม่ต้องปีนหรอกพี่ก็ เดินเข้าไปใต้ใต้ถุนบ้านแล้วพี่ก็ส่องเข้าไปข้างล่างส่องเข้าไปตรงรูบ้านนะนะ
<laughs>
เออมาเดี๋ยวเราบินไปทางนี้ ลัดวงจร อุ้ยเหี้ยตัวอะไรวะนะไซคอป ไซคอปครับ เดี๋ยวระเบิดทิ้งก่อน ระเบิดทิ้งก่อน อุ้ยสองตัวนะเมฆ เมฆสองตัว โบโบ บาโบ
อืม
เอานี้ออกก่อน บาโบ เยอะจัด ไปเราภารกิจสำเร็จละ
อุ๊ย
บินบินนะ
มันทำอะไรอ่ะทำไม
บินนะ
ผมกระโดดขึ้นอ่ะแม่งกระโดด
อือหือโอ้เลือดลดโคตรเยอะ
กระแทก เพดานเลยอ่ะ
มันนี่ไงมัน มันทำให้เราลอย
กระทืบเหรอ
มันกระทืบเรา ขามัน เริ่มเหลืออะไรวะ เออตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปอุ้ย บินบินแน่ไม่บินว่ะ
อือหือ ตัดขาเก้าอี้ตัดขาเก้าอี้
เฮ้ยกินยาก่อนกินยาก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันสั่งบินอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ๋อ จะให้เราบินนะตอนนี้มัน
อืม มันสั่งบินอย่างเดียวเลยอ่ะ
<laughs> สั่งบิน ชอบบินน่ะ
เฮ้ย
ไอ้นักบินว่าน่ะ
สั่งบินอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่กลัวหรอกนะไอ้วงเนี้ย
นี่มันนักรบนะเนี่ย
พอเราตีเงาแล้ว เออ มัวซัวตะลุมบอล เดี๋ยวจัดอุ้ยตายเอ้าเดี๋ยวนะ
โอ้โหเล่นเล่นกันสามตัว
ทำไมกูไม่บินน่ะเมฆพี่ตายว่ะ
เอาดีเป็นไง
เมฆพี่ชุบชุบพี่ได้ปะ
โอ้โหผมก็โดนเรียบร้อยแล้ว
ไป ไปเจอกันข้างบน ไปเจอกันข้างบน โอ้โหเอ้ยทำไมเราห้าวขนาดนี้กินอาหารก่อน เฮ้ย
ย้ายไปร้อยย้ายไปร้อย
อาหารพี่โคตรกินโคตรเปลืองเลยอ่ะ กินเปลืองจัด ว้าพร้อมยัง รอเลือดเต็มก่อน
มา
รอเลือดเต็มก่อน เออไป
เต็มแล้วผมอ่ะกินเบตาดีนไปแล้วเนี่ย
ไปลุยลุยลุย อย่าเสียเวลาบินลงไปเลยเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้
โอ้โหไปดีไปดีไปถึงนู่นละอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บของ ฆ่ามันก่อน ฆ่ามัน
ลุงลุงลุง
ไว้สองตัวนะเมฆเล่นแบบมีสติด้วย เดี๋ยวมีจะมีอุ๊ยเดี๋ยวนะทำไมมีสามตัว เดี๋ยว ไม่มีสามตัวเหรอ
มันมีสามตัวตั้งแต่แรกแล้ว
บ้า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 นะพี่ไปตอนแรกพี่เห็นสองตัวเองนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบินอีกแล้ว เอาธนูระเบิดยิงได้ไหมวะ
เป็นยังมีสติก็ขึ้นมาข้างบนแล้ว
เดี๋ยวนะมันเลือดมันเต็มปะ เลือดมันเต็มนี่หว่า เอ้ยเชี่ยเอ้ยตายตายตาย ตาย เลือดมันเต็มเลือดมันเต็ม
โอ้โหไม่เข้าเลย
เออ อือหือ
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย พี่ว่า พี่ว่าเราต้องกลับไปเตรียมตัวให้มันดีกว่านี้ว่ะ
อ่า
ไม่เข้าเลยอ่ะตีถ้าไม่เข้า เออให้ตาย อุ้ย อุ้ยเกือบตาย
อืม นอนแล้วผมอ่ะ
นอนแล้วเหรอ
เกิดใหม่แล้ว
อุ้ย แล้วทำไมตอนที่ โดนลอยทำไมเราต้องไอ้นี่วะตีพื้นวะ อืม เดี๋ยวจัด มีลูกน้องด้วย เออตายซ้ายพวกเวนเออ ตาย ตายซะโอ้เลือดจะหมดเลือดจะหมด
อืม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  เอาไงฮะ
ลูกน้องมันอยู่ไหนวะ
หมดแบบไม่คิดชีวิต
อ่ะ
เอ้า
อ่ะทำไมทำไมถึกขนาดนี้ อืมยารัวๆ
อ๋อตอนมันจะกระทืบเราก็กระโดดขึ้นไง ใช่ไหม
ได้
เอางี้นะเอางี้นะ
โอ้เยอะจัด เอาไปเลย เลือดมันเลือดมันเยอะอยู่
แต่ตอนไม่เห็น
เฮ้ยไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้นี่ออกไปให้หมดอ่า
อ้วกอีกแล้วมันอ้วกอีกแล้ว
โอ้ โหเลือดจะหมดเลือดจะหมด
โอ้ย
ยาจะหมดเหมือนกันเนี่ย โอ้มันออกมาข้างนอกแล้ว
รู้สึกมันตีไม่แรง โอ้
มันตีไม่แรงดิ แต่มันถึกไง
แต่มันกระทืบแรง
เหี้ยผียังเยอะ ผียังเยอะ แต่
โอ้โห
แต่ไม่น่าก็จะหมด เอาให้ตายเอาให้ตาย
สั่งบินอีกแล้ว อุ้ยได้พี่พอได้อยู่พอได้อยู่
ได้ไหมสู้ได้ไหมมันใกล้ตายแล้วนิดเดียว
เรามีโอกาสเรามีโอกาส
มันจะตายแล้วจะตายแล้ว หรือเปล่า ถ้าจังหวะแรกที่พี่โดดแล้วไม่พลาดนะ ได้หลายอย่างเลย
อืมเรามีโอกาสเรามีโอกาสอยู่
อือหือ จะลอยอะไรนักหนาวะจะลอยอะไรนักหนาฮะ จะลอยอะไรนักหนาไปซะพวกเวน สามตัว ตะลุมบอล Attack on Titan ไปเนี่ย นี่มัน Attack on Titan ชัดๆ อืม
อืม
ใช้ดาบแล้วนี้
ตีนก็ไม่ล้างมาเหยียบอีกอืม
เหม็นเลยนะ นี่กลิ่นออก
ไอ
กลิ่นออกเต็มพื้นเลยอะ
กลิ่นของฮ่องกงฟุต
กลิ่นมันลอยตามเต็มพื้นเลย
โอ้ย
เฮ้ยมันจะตายแล้วนะอีกนิดเดียว
แดง
ไอตัวนี้จะตายแล้วไอตัวนี้ตายแล้วไอตาย
แดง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 
ตาย ตายซะ นิดเดียว เออตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งแล้ว
ไปหนึ่งแล้วใช่ไหม
ตายหนึ่ง เอ้ยเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งอีกสองตัว เลือดมันน้อยอยู่
ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้นไม่ขึ้น โอ้โห
อุ้ยเกือบตายเย็ดเป็ด เย็ดเป็ดเจ็ดเต็มน้ำ
เกือบตายนะ เกือบตายโอ้โห
<laughs> เกือบตายเหมือนกันเมื่อกี้ดิ ตัวเดียวสุดท้าย
ตัวเดียวพี่ตัวเดียว
ท้ายแล้ว เออเราก็ทำได้นี่ว่า
อือหือ
เดี๋ยวพี่ยูให้พี่ยูให้
นอนไม่ดิ
ได้อะไรบ้างดูดิเดี๋ยวเพิ่งเก็บนะพี่ขอดูหน่อย โอ้โหได้แหวนโอ้โหแหวนโคตรกาก <laughs> แหวนกากจัดนี่โหของแต่ละอัน
หัวใส่
โอ้ เห็นเราเห็นเราเครียดเลยว่ะของ ไม่คุ้มกับที่ตายเลย
เครียดซ้ำอือหือ
ไม่ ไม่คุ้มกับที่ตายเลยว่ะ ไอ้โถ่เอ้ย เอาของคืนก่อน ไป
แล้วศพผมอยู่ไหน
เดี๋ยวไปหาไปหากองทองย้อมใจนี่ ศพเก็บไปแล้วเปล่า
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตก ตกแล้วอ่ะ
ฮะ ขึ้นได้อยู่ ตายตายแน่ ตายแน่
เอาดีเอาดีเอาดี
เออ
ปึ๊บ
พี่ยิงระเบิดให้
ขึ้นมา อึ๊บโอ้โหไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ชะตาของกู
เพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย
เฮ้ยตรงนี้มีกล่องพี่
ไหน
เอา
ตรงไหน
อยู่หลังไอ้เนี่ย
ไอ้พวกกิกกี้ก่อน กล่องอยู่ไหนเมฆไหนไหนกล่อง
นี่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  อยู่ข้างหลังไอ้เนี่ย นี่ไง
อ๋อ ใครเอามาแอบตรงนี้วะเนี่ย
โอ้โหซ่อนได้ดีมาก
โคตรกาก กากจัดเดี๋ยวนะเมฆศพแกอยู่ข้างบนปะวะ นี่แกศพแกอยู่นี่นี่
ใช่ ไม่บินตกลาวาไม่รู้เนี่ย
กล่องทองก็ไม่มี
มีของ
มันต้องลองผิดลองสูตรสักทีนึงไงถึงจะรู้ไงว่าต้องทำอะไร
ไป
โอเคกลับบ้านละ ไปซึกไปกู้ศพนะเมฆ <coughs> พี่ออกแล้วนะ
ขึ้นอะไรขึ้นบนยัง
ขึ้นบนแล้ว ไหนดูซิดรอปอะไรไว้ ไอพี่เอาแล้วกันของที่แกเก็บไว้เนี่ย โดแล้วขโมยแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะเห็นเจ็ดร้อยเลยเหรอ
เอาเลย
เก็บจากไหนมา
อุ้ย หินเหรอ
เออขโมยหินไปแล้วเจ็ดร้อยอัน
โดนพี่สั่งขุดเปล่าตัวเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยตอนไหนวะ
ยังใช้แรงงานเด็กเหรอ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้การอ่าทำไม อ่าสำหรับการไปถงล้างก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน
เอามา
part หน้านะว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เอกพูดปิดคลิปดิ
บ๊ายบายครับ
พูดปิดคลิปดิ
บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ฝากแชร์กลุ่ม
อืม
เอาใหม่
เอาคุมกลุ่มไหนอะ
กลุ่มอะไรก็ได้
คนตาบอดและคนพิการ
ไม่เอาดีกว่า โอเค
เอ้ย
อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็อะไรวะ สำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับถูพื้นพร้อมกัน
บ๊ายบายครับ
วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ พร้อมกันนะพอพอพอสวัสดีครับปุ๊บแล้วก็ถูพื้นพร้อมกันนะ
สวัสดีครับ อ่ะ
วันนี้ก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ ไปละ เฮ้ยแต่วิวนี้วิวสวยดีว่ะ ทำไมเราไม่ถ่ายฝั่งนี้วะ
พี่จะสร้างบ้านอย่างเงี้ย
เออไว้ถ่ายฝั่งนี้ไฟฝั่งนี้ฝั่งนี้สวยกว่าเอาไหมพูดคลิปเป็นคลิปอีกรอบนึง
อ๋อ
โอเคมาใกล้ๆกันดิ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า part หน้าจะทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดไลค์เว้ยเอาใหม่ พูดช้าๆโอเคหนึ่งสองสาม
อืม นี่พี่บอกตัวเองใช่ไหม
ใช่
อ่าอ่า
และสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม
โอเค
พี่ต้องพูดอะไรก่อนนะพี่ต้องนั่นก่อนนิดนึง อ่ะโอเคสำหรับ part นี้ก็ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์เฮ้ยพี่ต้องพี่ต้องฝากกดไลค์ก่อนดิเอาใหม่ใหม่
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเอาใหม่เอ้ยเงียบๆดิเฮ้ย
นึกว่าจะโดดเลย
อ่ะ
<laughs>
สำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ว่าไปมุมนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย นี่เมฆลองพูดว่าผมเป็นเกมเมอร์ดิ
อืม ผมเป็น อ่าชัดๆเลยเนี่ย
เออ